ก่อนจะไปพูดคุยกับนักมวย ขอยืนยันหน่อยจากพี่เอสเสลภูมิหรือว่าเอสทีเด็ดเก้าสิบเก้านะครับซึ่งถือว่าสวัสดีครับพี่เอส พี่เอสนี่ก็เห็นในภาพอ่ะจับเป้าให้เพชรรุ่งเรืองออสตึกแดงนะครับยืนยันหน่อยพี่ไฟนี้ร่างกายการฟิตซ้อมอะไรเป็นยังไงบ้างครับ
เรื่องเรื่องการฟิตซ้อมของเด็กเนี่ยมันมันอยู่ในระบบทุกอย่างอยู่แล้วครับ
ครับเป็นมาตรฐานของทีเด็ดอยู่แล้ว
อย่างทีเด็ด ใช่ครับเต็มร้อย
อืม
การเด็กมีวินัยกินอยู่ทุกอย่างเรื่องบำรุงเรื่องร่างกายเต็มร้อยแต่ว่าปัญหาก็เหมือนที่ผ่านๆมาทุกค่าย
ครับ
มวยไม่ได้ชกกันนาน
อืมมันออกได้หมด
ไม่ได้ชกกันนานมันออกได้หมดบางคนอาจจะซ้อมดีบำรุงดี ทุกอย่างดีหมดระบบการฟิตซ้อมแต่เวลาเบียดเสียดสีบางคนอาจจะเวลาหมดอาจจะหมดไปเลย
ก็กลายเป็นอย่างนั้นไป
ครับมันมันเราต้องไปดูกันที่เวทีดูเกมการชกดูเกมการชกอีกที แล้วก็แต่ถามเรื่องมั่นใจเรื่องร่างกายของเด็ก เต็มร้อยนะเด็กซ้อมดีมากครับซ้อมดีมาก
ครับ ถ้าตามเนื้อผ้าตรงนี้เนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับผม
อาจจะเกินร้อยด้วยซ้ำแต่ว่าหน้างานเดี๋ยวว่ากันอีกรอบนึงนะเพราะว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้ในช่วงที่คน
ว่ากันอีกรอบหนึ่ง ถูกต้องครับ
นักมวยหยุดไปประมาณสี่เดือนเพราะโควิด
ใช่ ใช่ครับ
เอ่อแก้เกมยังไงบ้างครับเจอเพชรเขาเก๋าเหลือเกิน
ถามว่า
ครบเครื่องด้วย
ใช่ครับ เพชรนี่เป็นมวยที่เก่งมวยเข่าด้วยนะเข่าก็ตีได้นะ
อ่า
ตามที่ผมดูเพชรหลายต่อหลายไฟท์ผมผมชอบเพชรเพชรเป็นมวยที่เก่งมวยเข่า แต่ถ้าตีในระบบมวยเข่ากับของเราเราสู้ได้เพราะเราของเรามีลูกขวางหน้า
แต่ตอนที่ระบบไม่ใช่แบบนั้นเลย
แต่ตอนนี้จับผมก็ดูก็แยกแต่มันก็มีบางจังหวะที่กรรมการเขาบางครั้งเขาก็ปล่อยให้ตีนะครับถ้าตีได้เขาปล่อยให้ตีเหมือนกัน
อ่าฮะ
แต่ของเรามันก็แก้ไปไฟนี้ก็คือ สู้กันที่ยาวๆครับ มีจิ้มมีแทงยาวๆมี บางครั้งเราทวนไปแบบนี้แต่เวลาไปต่อยมันอาจจะอีกแบบนึงก็ได้เพราะว่า
ก็อาจจะมีการแก้เกมหน้าหน้างานอีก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 แบบหนึ่ง
อ่าอ่าถูกต้องครับอยู่ที่ว่าเพชรจะมายังไง
อืม
เราก็แก้เป็นยกเป็นยกไปด้วยเพราะว่าทีมงานแก้ไปด้วย
แล้วที่เบื้องต้นเตรียมไว้กี่แผน
ที่ต้นตอนนี้ก็ก็สู้กันที่บล็อกตีนซ้ายเขา บล็อกตีนซ้ายแล้วก็มีมีแทงบล็อกบล็อกแทงขวาบล็อกแทงขวา
ก็ตอนที่พี่ปั้มพี่ ล่อเป้าให้ทวนเชิงให้คือก็จะแก้ไปด้วยในตัว
ถูกต้องครับ
ลูกถีบเขาแก้ยังไงครับ
ลูกถีบของเพชรนี่เป็นก็ลูกสำคัญเขาเลยเนาะ
ครับผม
คือ ไอตัวปัญหาของเราเนี่ยเวลาเดินเข้าไปโดนถีบเนี่ยมันจะเหมือนสองแรงบวกเลยก็ได้
อืม
<laughs> มันก็ก็เราก็พยายาม มันมีลูกปัดลูกอะไรของเขานะครับ
อ๋อ
เด็กก็มันก็แก้มีเราทวนกันลูกนี้ไป ก็ดูกันอีกทีนะครับเพราะว่าเขาก็อายุเยอะเก๋าเกมแต่ว่าการฟิตซ้อม ผมก็ยังมองว่าของเราน่าจะดีกว่าเขาเพราะว่า ผู้ใหญ่ที่หายไปแล้วมันกลับมามันกลับมายาก
อ๋อดูจาก
มันจะ <laughs> เอาร่างกายสดๆหน่อย
เหมือนที่พี่เอสบอกผู้ใหญ่ที่หายไปอันนี้คือวัดจากธรรมชาติของร่างกาย
ถูกต้องครับ
ธรรมชาติของร่างกายกับเด็กระหว่างเด็กกับผู้ใหญ่ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือน
การหายไปกลับมาก็ย่อมไม่เหมือนกัน
ครับ
นั่นหมายความว่าเรายังมั่นอกมั่นใจในสภาพร่างกายที่เราหนุ่มกว่าสดกว่า
เป็นเป็นเป็นรองก็น่าลองเป็นรองก็น่าลองหนุ่มกว่าสดกว่าเป็นรองก็น่าลองมวยมวยผมมองว่ามองได้สามหน้านะครับ
อ่าฮะ ครับ
ผมมองได้สามหน้า เพชรเป็นมวยที่ เป็นมวยที่เก่งกับมวยฝีมือ แต่ต่อยกับมวยเข่าบางครั้งผมก็มองว่าเพชรก็มีรูให้เรากินเหมือนกัน
อันนี้น่าสนใจรูตรงไหนบ้างพี่
<laughs> เรามีลูกยาวๆนะครับแทงยาวๆเพราะเราเรา
อ่า
เด็กมาพักไปสี่ห้าเดือนเนี่ยเอาพูดจริงสี่เดือนห้าเดือนในโควิดเนี่ย เด็กโตขึ้นมากครับ
โตขึ้นแต่หัวเห็นเนื้อตัวดีมาก
เต็มเวทโตขึ้น สูงยาวเลยดูแต่ก่อนปั้มซุปเปอร์บอลนี่สู้ไม่ได้นะแต่วันทุกวันนี้ปั้มซุปเปอร์บอลสู้ซุปเปอร์บอลได้
อืม
ผมก็มองว่า
เต็มเวทนี่ร้อยยี่สิบเอ็ดนี่ไม่ลดเยอะเกินไปนะไม่บีบนะ
ก็ไม่ถือว่าบีบนะครับปกติของเด็กอยู่แล้วครับสี่โลห้าโล แต่ถ้าต่อยกลางกลางวันก็ประมาณสี่โลห้าโล
แพ้มวยซ้ายไหมครับเพชรรุ่งเรือง
ถ้าถามว่าเด็กแพ้มวยซ้ายไหม ไม่นะครับ ไม่แพ้มวยซ้าย อาจจะเก่งด้วยซ้ำกับมวยซ้ายอย่างที่ผมต่อย
เคยเจอใครบ้างล่ะครับมวยซ้ายพี่เอส
อะไรไอ
ยกตัวอย่างสักสองคนก็ได้
อะไร มันมีไอ้สวรรค์สร้างมันจาตัวหนึ่งอ่ะ
เพชรอำนาจครับ
อ่าเพชรอำนาจเนี้ยเราก็สามยกก็คิดตังค์เลยนะหลังๆผมมองว่า ไอ้เพชรรุ่งเรืองไม่ ไม่ไม่แฝงนะ ไม่ไม่โดนไม่กลัวศอก
อืม
เขาอาจจะโดนศอกเราก็ได้
อ่า
เพราะว่าหลังๆไปดูของผมได้หลังๆอ่ะ ดูจากวันที่ ต่อยช่องเจ็ด ผมก็มีศอกนะที่ผมชนะ มวยอะไรของพี่หนุ่มน้อย
เพชรไพลินครับใช่ไหม
เพชรไพลิน ผมก็มีศอก
อืม
ต่อยเขี้ยวพลันชัยผมก็มีศอก
ครับ
ต่อย สิทธิ์หนุ่มน้อยตัวหนึ่งอีกสูงสูงอะ อะไรไอเวทร้อยสิบสองร้อยสิบสามอะ ที่ผัดแพ้ผัดชนะกันเสมือนเทพ
อ่าเสมือนเทพเสมือนเทพ
อ่าผมเคยแพ้ศอกเขาเพราะว่ามันเด็กมันช่วงนั้นมันเต็มยังไม่เต็มเวทแล้วหลังๆพอผมได้เวทปุ๊บผมก็
อ่า
มันก็มีศอกที่ชนะเขาได้ เด็กมันพัฒนาไปเรื่อยแต่เราบอกว่าพื้นฐานของเด็กมีอยู่แล้ว
อือฮึ มีพรสวรรค์มาอยู่แล้วใช่ไหมครับ
มีพรสวรรค์อยู่แล้วแต่ว่าสิ่งที่เราเสริมให้ได้ก็คือหนึ่งคู่ปั้ม สองการดูแล
ครับ
สาม ปัจจัยหลายๆอย่าง
อือฮึ
มีผู้สนับสนุนที่ดี
ครับน้ำเลี้ยงเนาะพี่เนาะ
มี น้ำเลี้ยงที่ดีเด็กก็มีกำลังใจแล้วก็มี คนทวน มี คู่ปั้มคู่ทวนที่มีชั้นหน่อยช่วยๆกัน
อือฮึ
และเด็กมันพัฒนาขึ้นเร็วนะครับ
ครับ
คร่าวๆนะครับอย่างตอนเช้านะครับตอนเช้าก็จะวิ่งมาสิบสองกิโล
ครับ
วิ่งเสร็จก็ตีกระสอบ ปั้ม ปั้มปั้มสี่สิบห้านาที
อือฮึ
เสร็จจากปั้มก็จะเป็นเล่นเวทเล่นเวทพวกครบทุกอย่างครับ
ครับ
แล้วก็ พักพอตอนประมาณสักบ่ายสามเด็กก็เริ่มวิ่งแล้วครับวิ่งมาสิบกิโลตอนเย็นวิ่งสิบกิโลมาปุ๊บก็ตีกระสอบ เตะเป้าแล้วก็ ปั้ม ทวนเชิง ก็เข้าเวทเข้าอะไรเสร็จก็ประมาณสักทุ่มหนึ่งเสร็จ
เตะเป้ากี่ยกครับพี่
ผมผมเตะเป้าถือว่าผมเตะเป้า ไม่ค่อยเยอะเหมือนคนอื่นเนาะผมเตะเป้าสองสามยกเอง
ยกละ
ยกละสิบนาที
แต่ว่ายกละสิบนาที
ครับ คือผมต้องการให้เด็กเวลาเตะเป้าปุ๊บ แล้วจะผมจะมีตัวปั้มให้ คือให้ระบบมันระบบหายใจให้มันไปได้ ไม่ต้องให้ทิ้งตัวคือ
เตะเป้าหนึ่งยกสิบนาทีพอครบสิบนาทีปุ๊บหาคนเข้าปั้มต่อเลย
ใช่ครับฟัดเลย
เออแล้วพอหาคนเข้าปั้มต่อวันนี้เป็นยังไงระบบหายใจ
ภายในสองสามนาที ก็ถือว่าใช้ได้ปกติ ใหม่ๆเลยทิ้งตัวทิ้งตัวไม่เอาเออแต่นี่ก็
เอาจริงเหรอเออ
มีฮึดมีไล่แขนมีสอดแขนไม่ตลอดคือพูด จะไม่ให้เด็กยอมไปเลยครับ ให้มันเด็กนะก็ ก็ถือว่าโอเคนะ
ครับฝาก
ร่างกายเหมือนตอนที่ก่อนที่จะจากโควิดเลย
ครับ อ่าฮะฝากแฟนคลับหน่อยครับ
ก็ฝากแฟนคลับของเพชรรุ่งเรืองออสตึกแดงสจรวันหรือทีเด็ดเก้าเก้าแล้วก็ฝากแฟนคลับของค่ายมวยทีเด็ดเก้าเก้าด้วยนะครับ
ครับ
ทุกตัวที่ออกไปคือ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับผม
ครับผมแพ้ชนะว่ากันที่เกมการชกบนเวทีครับผม
ขอบคุณครับ